ຊິເລີ ເລີດມັນນະ.
ໄມ້ເດ້ ຢ້ຽມໜຶ່ງເດ້.
ອັນນີ້ບໍ່? ແມ່ນອີ່ຫຼີເດ້ທຸກຄົນ ໄດ້ນະນີ້.
ເຫັນໝູ່ແລ້ວບໍ່ເລີດ.
ໂອ້ ເລີດມັນກໍເປັນປຸ້ມໂປະເນາະ. ນະຮະ.
ອັນນັ້ນແຫຼະວ່າຖືກປອດຖືກນັ້ນນະ.
ເລືອດມັນກໍທັນແຫ້ງຢູ່ເລີຍ. ເລືອດບໍ່ນີ້ນະ?
ເລືອດ
ເລືອດດຳໄໝເນາະ.
ເຫັນເລືອດລະ.
ໂອ້ ເລືອດຫຼາຍບາດນີ້ ຢົດຫຼາຍເດ້ບາດນີ້ໄດ໋. ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆ ມື້ນີ້ກະຕື່ນເຊົ້າມາ ເຮົາກະຊິໄດ້ພາດຽວໄປນຳໝູທຸກຄົນເດ້. ບໍ່ເພັດຍິງແລ້ວ ເມື່ອຄ່ຳວານນີ້ ເມື່ອຄືນນີ້ເຂົາໄປນຳກະຖືວ່າໄກຫຼາຍເຕີບນະ. ເລືອດມັນ ໂອ້ ຫຼາຍ ທີມງານເວົ້ານະ. ເຮົາຊິໄດ້ພາດຽວໄປຫາເລາະເບິ່ງ. ບາງເທື່ອຄືອີຕາດອນຍິງໄປຕາຍນາ ເຮົາກໍໄປພາດຽວໄປນຳເບິ່ງກ່ອນ ແລ້ວກະໄປພົບໄປພໍ້ ແລ້ວກະພາດຽວແຍກຍ້າຍດຽວໄປຫາລັດເສົາຕໍ່ເລີຍມື້ນີ້ນະ. ໄປຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນທຸກຄົນເລີຍ ວ່າມັນຊິໝານບໍ່ມື້ນີ້. ຄືລະເບິ່ງເລືອດຈະຄືລະບໍ່ລອດ ທີມງານເວົ້ານະ. ໄປພຸ້ນແຫຼະ ປະມານໄກຖ້ຳຫ້ວຍຕິວ ເຂົາຍິງເມື່ອຄືນນີ້ນະ. ເຮົາຊິໄດ້ນຳທາງນີ້ໄປແລ້ວກະ ນົກກະ ມື້ນີ້ຖືວ່າແດດຄັກທຸກຄົນເລີຍ ເມື່ອວານນີ້ກໍແດດເລີຍ. ໂອ້ ນົກປາຍໄມ້ພຸ້ນ ປາໂຕ ເອົາໄປ ວາດເອົາໄປ. ໂອ້ ນົກເປົ້າໄດ້ໄໝ? ຮະ ໂອ້ ໂຕໃຫຍ່ໜຶ່ງ. ຮອຍງົວຮອຍຄວາຍເຂົາທັນໄດ້ເອົາລົງຢູ່ເລີຍທຸກຄົນເລີຍ. ປະມານກ່ຽວເຂົ້າພຸ້ນແຫຼະ ກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວກໍຈະເອົາລົງນະ. ທາງກໍຄະແນນເອົາລົດລົງມາພີ້ເຊີ ຂະໜາດໜັກໂໜງນີ້ ຫອມດິນດະນີ້. ປາ ມັນຄວາມແຖວບ່ອນເຮົານອນນັ້ນແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ ເຂົາປະຫວັດເວົ້າຄືນນີ້ນະ ແຖວອັນໂງ່ຕົກອ່າງ ຄືຫັ້ນແຫຼະ ມັນຄວາມຖືວ່າມັນຄວາມຫ້ວຍຕິວພີ້ແຫຼະ ບ່ອນເລີຍແຫຼະ ອັນຮອຍມັນນະລົງຮອດແຄມຫ້ວຍແລ້ວວະ.
ใครอยู่เนาะนำก็ยันแต่มันเหยียบโงนหิน คำมันเฮาดงแบบไปกลางตามกลางดานนี่คือแล้วนำง่าย โป้ฉุกใจมืดฝนเลยทุกคนเลยมึงดู คุยจีล้อนะ ลายขนาดเลย จีล้อเอาโคตรคุยเลย ไปนำลองเบิ่ง บ่เพชรกับทันมาอยู่เลยเดี๋ยวนี้เลย เขากับเบาพิมพ์ใจ เอามากับเบาวาดก่อน พี่เลอ ความฮอดพี่แล้วบ่
ฝันปะนี่
ไปอยู่หัน เห็นแต่ห้อยมันความทุกคนเลย เฮ้ย พอพูดแล้วบ่ ห้อยมันคือ นี่ไปนำเบิ่งพูดแหละทีมงานว่ามันความพูดละความทางอะ เห็นอยู่บนเลิศมันเฮ้ย ฮะ แต่คืนนี้ทุกคนเลย เลือดมันคือละเออและตามเบิ่งนะ ถ้ามันนอนนี่อาจจะมีลุ้นหมูนี่ มันนอนและตายเลย ไปเอาก็นำเบิ่งก่อน
ว้าวดูเฉย
นะห้อยดูดกะ เด้อ
แม่นคนละตูยักษ์ว่าอะไร ก็ดูดจ้ะ
โอ้คนละโตจะแล้วแล้วมันหลายโตห้อยปนเดียวจะ
คนที่เก้าแล้ว
มันอยู่ปลายไม้นี่บ่ ว่าหมูเจ็บผัดดูด
โยนะโยกินเนาะมันงั้นคือแบบ นั้นนะ
มาเจ็บแห้วฉันนั้นมีกินนะหมูนะหมดคืน
หอยมันเฮอยู่มองห้องห้านหอยมัน จะคอยนำนะ
ครับเด้อ
หยางขึ้นหัวโพนนี่
ตัวนี้มา
หยางโต๊ะขึ้นหัวโพนนี่นะหาจักห้อยเก้าห้อยไหม้บัดนี้นะ
แล้วโลดแบบนี้นะนะหมู ถือบ่มันหากินแล้วนี่นะ ป้อหอยหมูสิใหญ่เลยเนาะเฮ้ย
พลาดหัวโพดนี่
โจะลิตัวนี้นะ
ตัวสักนี้นะ ผู้เข้าหากินได้
เดี๋ยวมันกินหน่อไม้มันกินตั้มโพด
ก็คุม
ปกติมันหมูนะไม่มีละภูเขาดันดี
โอ้ เห็นเลือดมันเลยทุกคนเลย ที่นี่นะ ตอนนี้เราเห็นเลือดเมื่อกี้นี้นะ เดี๋ยวเลือดมันบวาดเสร็จไปแล้ว มันลงมานี่หมูนะ เดี๋ยวห้อยมากะ โอ้ย ไปหอดผู้พามันป่นเดียวกับห้อย โง่ห้อยควายหรือห้อยเก้านำ
ยิ่งว่าชื่อนี่เฮ้
ชิเลอเลิศมันนะ
เออไม่ดิ เยี่ยมหนึ่งอะดิ
เอออันนี้บ่
เออ
เออแม่นลีเลยทุกคนเลยนะนี่
เออเห็นมูแล้วมันเลิศนะ
เออ โอ้เลือดมันเป็นปุ่มโปะเนาะ
เออ
นะฮะ
อันนั้นแหละว่าถือปอดถือนั้นนะ
บ่
เลือดมันก็ท่านแห้งอยู่เลย
ถ้าเลิกกันแห้งก็คือห้อยน้ำพุ่นแต่ว่าแม่นนะ
เนาะ เออ คันนั้นนี่
มันลงความมองหัน
บ่
หอย
เออนะฮะ
บนนั้นนะมันคือความมึงไม่ยิงก่อนแต่ก็อยู่หันเงาไม้ฮัลโหล
นั่นล่ะ
นะนี่ทุกคนเลยนะนี่
อันนั้นแล้วแต่
เลือดมันนะยังเป๊ะๆอยู่นะนี่
มันเป็นนั่นนะห้อยมันนะ
ฮะ
หาห้อยห้าห้อยอ้อมีนะ
โอ้ยแม่นแล้วนะยังเป๊ะๆอยู่นะนี่
เป๊ะบ่นะ
เออเลือดมันนะ
เลิศมันได้
เออขนาดนั้นมันก็แดงเลยนี่นะ
มันใจนะ
เออ
เห็นน้ำมูแล้วว่าเลิศปะนี้
ยัดเดียวนี่จึงแม่นแมงวันไม่จัก
ไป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 เรื่อย
ไปน้ำมันนี่
ห้อยความมันเนาะ
เออหน้าหอยมันก็ความอยู่นี่นะ
นี่นะหมูนะอีดอกกำพองหมูนะเจ้าแก่
ฮะทุกคนเลยพอเลือดเลย มั่นใจแล้วบันนี้ห้อยหรือความมานี่หรือว่ามันปนกับห้อยโง่ตอนนี้แหละเอานำไปกินนี่นะ
น้ำ
เออนำไปต่อลงเบิ่งฮะไปลุ้นน้ำกัน ไป โอ้ เป็นห้อยเลือดสองบอลแล้วได้ ไปน้ำนี่เอ
เดิน เออขโยกอีนี่นะ
อ
ขโยกแลนเนี่ย
มันแลนอยู่
เออแลน
ไป
มันหักแล่นบ่ไม่แล่น
แม่มันหักแลนมาเข้ามากินนี่นะ เออ ห้อยอาด้วยเนาะห้อยนมเจ็บเนาะ
อยู่
หมูเจ็บแล้วห้อยอาเขาเอานะ
เว้าอยู่มัน
เออมันแลนยังแลนอยู่เลย
เลือดสามจุดเลือดมองมันนอนนั่นฮะ
เออ นี่
เลิศอย่างน้อยเลยแต่มันนอนนั่นได้
ว้าว
นั่นแหละเว้าเพื่อกะตายอยู่นะหัดทบ มันตายมองเลยนะ
หมูเจอประมาณสองช่อปลายเนาะ
เออสองศพปลายได้อยู่
เออ
ตาหอยยาวอีกสามโซ่ หมู หรือหอยสั้น
ห้อยน้ำเมื่อกี้เฉียบ
เล่นต่ออีได้
แลนเตยหรือเปล่าเออมันแลนแล้วนำสบาย
งั้นแล้ว มาแลห้อยมัน
เห็นเลือดสองหยดนะเห็นแล้ววันนี้เนาะเฮ้ย ขึ้นวิทน้ำมาย่าเห็นเลยบ่ เลือดแห้งเลยบ่
แลนอยู่
เห็นเลยเนาะ
เออตัวแลนนั่นแหละนำตัวแลนนะ
เออที่ห้อยปกติมีแต่เยี่ยมเดียวได้หมูเนาะ
เออ
มีจุ่มกัน
สะเจาะตัวนี้เนี่ยนะ
เลือดลายเติมเนาะนี่เนาะ
นะตัวนี้กันนะต้องการเลือดนะนี่
เออ โอ้ยแม่เลยทุกคนเลยนี่
นี่นะเบอร์นี้ก็
เลือดนะ เพราะว่ามันตูนน้ำแล้วลงมาเนาะ
มาหลุดนี่ก็
ที่จริงมันแห้งเลยนะชำนี้นะเหมาะนะเนาะ พอเลิศพอท่านแห้งอยู่เป๊ะๆอยู่นะนี่
บ่มีแห้งแล้ว มันปนน้ำ มันปนน้ำเมาะมันจางๆ
เออ นี่ตัวนี้ก็เลือดนะป้าตัว ไปนำไป อยู่นี่แหละหมูนี่แหละนะ
ล้มนี่เด้
นั่นกี่โชมันถู
มอนข้อรถนี่นะแม่ล่ะข้อรถบึบลงนี่นะ
เอ
แม่นว่าเห็นมาเลิศนั่น
เลือดที่เห็นเนาะ
เลือด
มันนำมันมีน้ำตอนนี้
น้ำมองนี้มีน้ำ
ไปนำไป
ดมเลย
มันจะอยู่จ่าเออนี่ไปนี่มัน
โตดมองนี้ผัด
ลงห้อยแล้วทุกคนเลยนอกกลางด่านปนกับห้อยควายบาดนี้ โอ้ มันซึ้งหน้าอ้อมมาพี่บอกว่า ໂອ້ ຮອຍເຫເລີຍທຸກຄົນເລີຍ. ປຸ້ນເມີຍ ເຫັນຫຼືບໍ່? ທີມງານເຫັນແລ້ວພຸ້ນ.
ບິນ
ມັນດູດນີ້ບໍ່ເຮີ້ຍ ນຳມາເຫັນມັນດູດນີ້ລະ. ໂອ້ ໂຕນີ້ໂຕໃຫຍ່ໄດ໋ ໂຕນີ້ໄດ໋.
ໃຫຍ່ບໍ່?
ເອີ
ແລ້ວ
ພຸ້ນນະ
ລົງໂຕແລ້ວ.
ໂອ້ ມັນດູດກິນຈິລໍບໍ່? ດູດກິນຈິລໍນະ ຂູຈິລໍນະ.
ທາງເລີເຟສ ແມ່ນລົງເກົ່າບໍ່?
ມັນມີແມ່ນແລດູດນີ້ນະ ຮອຍນ້ອຍໆໜຶ່ງນະນີ້ ແມ່ນບໍ່? ນີ້
ນ້ອຍເບິ່ງກວ່ານະ
ມັນມີແມ່ນນ້ອຍນະ
ມັນນ້ອຍແຫຼະນີ້ນະ ນີ້ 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 ຈຳເລັບນີ້ ນີ້ ເລືອດບໍ່ນີ້ນະ?
ເລືອດ
ເລືອດດຳໄໝເນາະ?
ເອີ ເຫັນເລືອດແລ້ວ.
ໂອ້ ເລືອດຫຼາຍບາດນີ້ ຢົດຫຼາຍໄດ໋ບາດນີ້ໄດ໋. ພັດມັນຍັງດູດຢູ່ໝູນີ້ເນາະ.
ເອີ ດູດຢູ່ ແລ້ວເປັນຕາທັນຢູ່ບໍ່ທຸກຄົນ?
ຄົນປະໜ້ອຍໜຶ່ງມັນກໍຫາກິນໂລດທຸກຄົນເອີຍ ດູດຫາກິນນຳ ເລືອດມັນກໍເຫັນໝັ້ນໃຈເທົ່າເລືອດນັ້ນແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ. ເອີ ໄປ ເຮົາຊິນຳໄປຕໍ່. ໂອ້ ນີ້ເລືອດມັນມານີ້ ນີ້ໂຕນີ້ກໍເລືອດ ນີ້ ນີ້ກໍເລືອດນີ້. ເລືອດມັນເຍີດຳແດ່ແລ້ວໄດ໋. ໂອ້ ເດ້
ເພິ່ນໂທຫາໝູ່ເພິ່ນນີ້ນະ
ເຊີມາ ມີມາບໍ່? ເອີ
ມີໄດ້ມາ
ປາໂຕ
ອ້າໆໄປເລີຍ.
ນີ້ແມ່ນມັນທຸດດຸດຈະລົ້ມໄປຈັກອັນນີ້ ຮອດເຈົ້າເລີຍ ດູດໄປດູດລະ ໄປ ນຳໄປ ຈະນຳມັນນອນ. ໂອ້ ມັນກັດມຸງຢູ່ນີ້ ເຫັນບໍ່ມຸງນະ? ນອນຢູ່ນີ້ຈັກ. ວ່າດອຍິງ ຈະເພີຍິງ. ໂອ້ ກັດມຸງໃໝ່ໆຢູ່ເລີຍທຸກຄົນ. ເອີ ນະ ນະ ທາງມັນເຮົານະ ມັນໝູນຢູ່. ແມ່ນມັນເຈັບ ມັນນອນຢູ່ຫັ້ນນະ. <laughs> ອໍ ຈະໄດ້ກໍໄປແລ້ວເວົ້າ. ດອກເຢບໂລດ.
ນຳມາຮອດນີ້
ຫຼາຍບາດນີ້ເສີຍ ຈຶ່ງນຳໄປທາງເລີຍເລີຍ.
ໄປເລີຍ
ນະ ມີໝູມັນທຸກຄົນ ປອມນເຮັດຄັກກະລີນະ. ແມ່ນມັນສົນຢູ່ນີ້ພໍ່ ເຈົ້າບໍ່ມານອນນະ ເລິກເທົ່າບໍ່ມານອນນີ້.
มุงหมดนะ แบบนี้แหละมันนอนมือบางใหญ่ของเรา ปอตัวหอยมันนะ
บอเบนเบิ้งมาที่
เป็นทางเข้าเลยทุกคนเลย
รับห้อยเก้ามันแต่มุ้งมันนี่ จ้านะหมูนะ
มันจะนอนกับโหชนเท่านี้ตามเบิ่ง ชนรีบๆเท่านี้นะทางมันนะ โหโพนนี่ก็จน เกงเลย กันหมุงแถวนี้หมดเลย
นี่แล้วคอยว่าอย่ามาหุ่นไป
รุนหากินแถวนี้นะ ปนก็ห้อยโง่แน่ ห้อยเก้าไรคือห้อยเก้านี่
ไปน้ำมูน้ำควายน้ำหมูน้ำห้อยพุ่นนะ
คือละเมิดลายเลยเนาะ
มันจะภาพละ
บืดแต่ห้อยนี่
ไม่สภาพเลย
ไปทางเลิกบาดดิ
กลางคืนนี่
เป็นแต่ทัดไงพี่ทัดเลิศได้เป๊ะๆอยู่
คืนนี่ดอกคือจีวะ ดีค่ะ
ตอนนี้ก็ภริยาเลยทุกคนแนะนำนะ ไปหาดวานเบิ่งแล้วก็ หายิงเลาะมือเลย วันนี้นะ จักห้อยหมูจักห้อยโง่จักห้อยควายคนเดียวก็ทึกอยู่ ผัด มันเฮอยู่ขามุงนั่นแหละ มันอยู่มุงก็คือว่าห้อยลายอะไรนะเขาก็เลย ลงห้อย ไปหาดวานหาบัดนี้ ทีมงานก็ยามาแล้วได้ แยงย้ายเดี๋ยวไปหายิงเลาะมือบัดนี้ หมูตัวนั้นเจอบ่มีหวังเลยทุกคนเลย อยากไปทางใดห้อยมันลายโพด ห้อยหมูนกเดี๋ยวก็เลาะมานะ นกลายขนาดเลย เลาะมาก็บอกพออย่างเลยทุกคนเลย เอาหายิงเลาะมือ ลูกวางเขาว่ามีกระเหาะบ่มี โอ้ตั้งบ่พอยังเลยทุกคนเลย พร้อมสวายละตอนนี้นะ10 โมง 11 โมงแล้วจัก กระแต อย่างนี้จับกันไหนอยู่นี่ มันออกโถงแล้วทุกคนเลย ไปทางไหนลงดินแล้ว กระแต ได้เลาะมือก่อนทุกคนเลย บ่พออย่างบ่ได้อย่างเลย ไปนำหมูก็บ่ได้ มาฮอดละสิเลิกบ่พิมพ์ใจจะท่านมาบ่
โอ้สุพรรณใหญ่
นั่นอะไร หนึ่งเข้าอยู่ฮะจะน้อย ถ้าเบาพิมพ์ใจมาก่อน เบาพิมพ์ใจบ่ได้ตายไปนะ
โอ้คนมานเนาะ
ไปเอาอยู่ที่เลิก
อยู่แคมทางอันนี้เรานอนนะ ยางออกมาหัน
บอน ไอ้ตาดอนนอนนะบ่
บ่นี่นะ
ตัวนี้ให้ตาบเขาดอได้เขาเอาได้ดอกน้อยๆนี่นะนี่
มันไฟมันบุ่ง
ว่า
มักนอนแดด
บาน
ทาง
แล้ว
วายนะ
ไปนำหมูก็ไปได้กินให้ตาบทุกคนเลยไปหายิงกับทีมงานกับมีผู้ใดจะคนมานี่
เห็นนั้นบ่
เพราะว่าไปได้
อ้าวสุด
พ่อไปหายิง
บ่
ไปหาหมู
เฮ็ดอันนี้บ่
ไปหาหมู
อันนั้นแฮวนะ
เซอ
เฮ็ดอันนี้ เองแฮวนะซื้อลายบ่ล่ะ
แบบนั้น แบบนี้ล่ะ ອັນນີ້ເຮົາຊິໄປເຮັດແຫໝູນີ້ ຊື້ສາຍມັນອ່ອນໆ ສາຍນີ້ນະ ສາຍ
ເພື່ອເຮັດນັ້ນນະ
ສາຍເຊືອກຢາງເນາະນີ້ນະ ຄັນແມ່ນອັນນັ້ນກໍເຊືອກຄວາຍ.
ມັນລະແຍກແບບເລີນະ.
ເອີ ນັ້ນແຫຼະ.
ນະ
ຢູ່ທາງນອກ.
ໂອ້
ແລະແຕ່ງຂໍ້ເຊືອກຂໍ້ມັນນີ້ໄປນີ້ກໍພໍດີ ອັນມາຂ້ານີ້ກໍ
ຢ່າມັນຮັດຄໍ.
ເອີ ຢ່າມັນຮັດຄໍ ຢ່າມັນຕາຍ ຈັບເອົາ.
ເວົ້າປັນແບ.
ຕາຍກໍດີ ດີກວ່ານຳເລີດ.
ຮະ ອັນນີ້ມາລ້າງເຫັດຕາບ ແກງ ທຸກຄົນເອີຍ ແກງເຫັດຕາບມື້ນີ້ ປາໂຕ ສົດນ້ຳຄັກໄດ໋ ເຫັດຕາບໄດ໋ ໄດ້ກະເຫາະມາແກງຊິໄດ້ເນາະເຮີ້ຍ.
ໂອ້ຍ ນົກນ້ອຍຕົວໜຶ່ງກໍເອົາ.
ເອີ ໂພນມັນຄັກເລີຍນີ້ນະ.
ຄວາມມັນນັ້ນ
ເອົາເຊືອກນົກກໍ
ມາເດ້ແຖວນີ້ເດ້.
ກ່ອນບາດນີ້ ເອີ ດອກນ້ອຍໆ ດອກລະຄຳພໍດີເລີຍ.
ດຽວ ຕັກກິນນ້ຳມັນພ້ອມເນາະ. ໂອ້ຍ ເດີ ບຽວຍອດເອົາໂບກມານຳ.
ລ້າງເລີຍວະ.
ແກງກ້ອນນີ້ແຊບເສຍດາຍ.
ແຊບຢູ່ ເສຍເວລາ
ເສຍຈັກສີ
ເສຍເວລາເລີຍ ເສຍຈັກສີ ໜໍ່ໄມ້ບໍ່ກິນ ກິນແຈ່ວ.
ແຈ່ວບໍ່ກໍຈີ.
ໜໍ່ໄມ້ຕົ້ມມາຫ້າໂດງໝົດເຊີ.
ມາລ້າງເຫັດກ່ອນບາດນີ້ ຕຳແຈ່ວກໍຕຳແຈ່ວ ຫິວເຂົ້າລະ ຖືວ່າຫາກິນກໍບໍ່ໝານ ໝານເຫັດຕາບນີ້ແຫຼະ.
ໄດ້ຈັກຮ້ອຍໝູ່ນີ້ ເຫັດຕາບນີ້ກໍວິໄທ ເອົາໄປຖ່າຍໄປຊື້
ກະສອບໃຫຍ່ໆເນາະ.
ລູກຕົ້ນຊຸດນັ້ນນະ
ໄດ້ເຫັດຕາບກະສອບໃຫຍ່
ມາເປັນສອບໂລດ ໜຶ່ງໂຫດໜຶ່ງໂລ.
ນີ້ເຮົາວາດໄປຫາໄມ້ໂພນ ຂຶ້ນໄມ້ໂພນ.
ໄມ້ໂພນຈະໄປເອົາໂກດເປີຍກໍໄດ້ຫຼາຍຢູ່ດອກ.
ກົກນະເນາະ.
ຂຶ້ນໄປໄດ້ນີ້ ທາງລົງແກ້ງເຄືອບານເນາະ ຕ່ຳໆເນາະ.
ມີຫວານຄົງ
ມີຫວານ ມີຫວານບໍ່?
ມີບໍ່ກິນອີກ ມີຫວານນະ.
ກໍເຫາະກິນເຈີລີກົກນະ.
ກົກເລີຍ
ກົກອັນທາງລົງຫີນສະງອກມອງໄມ້ອັນ ກໍໄມ້
ເອີ ວາດໄປຕຳແຈ່ວ. ໂອ້ ຝົນກໍຕົກເດ້ທຸກຄົນເອີຍ.
ເຜັດໆເດີ.
ນະ ໂອ້ ຕົກລຶບຫ້ອຍ ມາໄດ້ຫ້ອຍໃໝ່ແລ້ວບາດນີ້. ຍິງແຄ່ແນ່ນຳງ່າຍແນ່ ອັນນີ້ຫ້ອຍເກົ່າ ຈາກຫ້ອຍໄປເລີຍ ຫ້ອຍພິຍາເສົານີ້ ປ້າ ຫ້ອຍໂງ່ແນ່ປານນັ້ນ. ເອົາ ນີ້ ໄອ້ຕາບຂອງຈະເຕັມໝໍ້ເລີຍ. ໂອ້ ຝົນກໍຕົກທຸກຄົນເອີຍ ບາດນີ້ ນີ້
ລ້າງແລ້ວ ແລ້ວນະ
ເອີ
ຮອບດຽວເລີຍ ສອງເຕີແລ້ວບໍ່?
ສອງຮອບແລ້ວໄດ໋.
ໂນ່ກ່ອນບາດ
ໂນ່ກ່ອນບໍ່?
ເອີ ຈັດໄປ
ຊື້ຫຼາຍໆໂລດ ມັນຈະເຄັມ
ເນາະ. ອ້າວ ມັນເຄັມລົງໄປ
ກໍມາຂວິດກັນເນາະ ເປັນຕາເຜັດແທ້.
ຄືດິບຈະຄັກເອົາເນາະ ແກງເຫັດນີ້.
ແມ່ນເລີຍ
ຄິດຮາວໂລດ.
ມີແຕ່ມາຂວິດຮາວ.
ໂຍ ມັນນີ້ມີໄດ້ຍອດມະລະເນາະ ເອີ.
ເຫັນຢູ່ເສື້ອກ່ອນຍອດມະລະກໍເຫັນຢູ່ໄດ໋.
ຮະ ມີນະຢູ່ທີ່
ໄຫເຂົາຜູ້ໂລດ.
ไปจอกหนึ่งพอแล้วน้ำไม่ตับยังอยู่ได้
งั้นบ่ แรงตื้มเนาะ
เจอผักติ้วนำเธอมันชม ได้ยอดละมุงเนาะ
โอ้
ครับ
และนี่แซ่บ
ส้มผักได้หยอดละโมง
ผักติ้วใช่ไหม
ส้มแห้งหยอดละโมงส้มแบบมีอ้อเนาะ
นั่นล่ะ
มันไม่ค่อยอ้อได้
เป็นอะไร
ส้มเฉพาะอันแบบยอดมันเป็นว่าเรากินแต่ส้มอยู่ในโตมันแบบมันมีละลายอ้อนะ
กิ นใบมันนะ
มันมีอ้อเป็นน้ำอ้อ
ฝนก็ยังตกแห้งอยู่ตอนนี้กะโอ้ ปลาฝนก็ตกยังยุบอยู่เลย
ยอด
จะน้อยแกงให้ตับสุก
ไปนะ
มื้อนี้ได้ให้ตับยังดี กินข้าวกินน้ำยาพอได้ไปหา เลาะหาลัดยิงลัดแรงบ้านนี้ พังพูดแล้วทุกคนนะฝนเศร้าพูดแล้ว ฝนก็ยังตกอยู่ตอนนี้โอ้ถือว่าแห้งเติบได้จำนี้แห้งเป๊ะได้นี่นะ
ไปก็ โอ้เฮ้อ
ว่าแกงให้ตับก็จะสุกแล้วได้ เลือบัดอันพาเด็กกินชมจะเซลนี่
เอามาน้อยพอแล้วมาขามนะ
มานละไม่มานละ
เมื่อละ เมมานบ่เริ่มสาวมาน
สาวและมานตัวเพชร
สาวบักตองนะสาวบักตองบ่
<laughs> เพิ่นมาดูดิเพิ่นเวกระต้อง
พอแล้วบ่
มาป้าดูระวังได้
หลายคนได้คอยได้
เมจับได้ได้
โอ้ตัวหลายหลาย บ่วาดแห่งหลายก็ค่อยอีก
หลายบ่
เนาะ
สาวไปเลย
เฮ้ยแม่เขาจะดีได้
ชาวโอ้ยชาวไปเลยวะ อยู่บ้านเว้งก็มีได้เพิ่นน่ะอยู่ในบ้านทั้งกัน
แม่นบ่
โอ้ย
แบบว่า
สาวไปเลย
แล้ว
นี่สุกแล้วอันนี้ก็
ชิมครับบ่
ซิมอยู่พุ่นเลยนะ ซิมอยู่พุ่น สุกแล้วได้ ปรุงได้วันนี้กี่ข้าวได้ แกงตาบสุกแล้ว อ้าว ไป
เยอะเทอะเวลาดันอยู่มันก็
ตอนนี้นะนี่บีเลอะเทอะไปเลย แล้ว
ไม่มีความหมายไปเถอะไป
ไปยังไม่เป็นห้อยทางนั้นนะ
เฮ็ดปลาแตะแม่ชงนะ
เนี่ยทำล้อเลย
บ้า นะไว้ตักอีกเถอะนะ
เพื่อเย็นครับ
นะนี่โป๊กตัวนี้
เรียบร้อยทุกคนมากี่ข้าว เข้าเทงมาเลยเข้าเสาวัด
โอ้ยพี่เลย ไม้ยกล้อล่ะ
มาทุกคนแกงเห็ดตับมันนี่ป้าตัวไปแซ่บเลยนะเบิ้ง
เพิ่มไปได้บง
ชิมก่อน
บาวาด
วาด
เอามือสวานเอาเด้อ
บีกินหมูกินอิ่มบุล่ะ
แต่แรกกินตอดมันจังเดียวแล้วแหละ
ให้เสียเนาะ
เพิ่งเชื่อจะโทรนะ
โน่คักขนาด
เอา
ปีนี้คือแม่นรอบสุดท้ายทุกคนเลยเห็ดตาบนะเพราะว่าเห็ดตาบเขาดอนี่นะ
เจ้าที่เวียดนามมัน
เริ่มใช่ป่ะ
หอน
เฮ้ยอิ่มมาแล้วบ่ โอ้เขาอิ่มมาได้พี่
เฮ้ยหนังจะดีเราอีไม่ใช่
โอ้บ่เพชรก็อิ่ม
ยังได้
เอากิน
แกนข้าวไปกินน้ำ
ยากจะเดาะยากเลย
ให้ละ
วัดเราเลย
กินข้าวก็ให้เนาะ
ต้องยาประเดดวันนี้เนาะ มาผมมือไม่ได้เลยกู ผมเลย โอ้มามือแล้วมันแดด
คักแล้วไปหาเลาะเหาะตะแรงนะ ลาบลาบเลย
น้ำอ้าวๆแล้วเนาะ เหาะเลย เอามาเสิร์ฟไอ้เพื่อนนี่คือมีกินบ้างชิมมันก่อน
อ๋อกินอยู่กะ มือเดี๋ยวหลบท้องก่อน
เดี๋ยวมึงนะ
หายไปได้มือที่
เจ้าลงอ่ะ
แล้วแหละคือช่วงวันข้าวนั้นเจอกันเลย
ข้าวแนนทองเลย
มาพอเย็นจนมืดละ
กินน้ำเลย
มันดุพอด
มาคนเดียวประมาณ
มือมาก่อนแล้วนี่ โอเคตอนนี้ก็เฮาได้กินข้าวกินน้ำอิ่มเลยทุกคนเลยมื้อเช้านี่ตื่นมาแล้วก็พาเดี๋ยวไปหาน้ำหมู น้ำหมูก็ถือว่าบิได้แล้วก็หายิ่งเลาะมาก็ถือว่ามีมาน บ่าวพิมพ์ใจเป็นได้เห็ดตาบมาแกงกินตอนเทงมื้อนี้นะ
ได้เลย
ตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้า พอเดี๋ยวไม่ขอบใจที่ติดตามแล้วครับชม ไปหากินตอนแรกอีกทุกคนเลย